โอเคครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะอัปเกรดหน้าจอเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับรถยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็น BMW นะครับทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับเริ่มต้น W 204 212 207 นะครับแล้วก็เป็นในตัวของ GLA GLC GLE แล้วก็ ML 250นะครับรวมถึง CLA CLS นะครับได้หมดเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ย NTG 4.5 5.0 5.5 เราทำได้หมดนะครับ อย่างตัวอย่างคันนี้นะครับ คันนี้เป็น CLA 250 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นจอ Android Pano ได้นะครับ สวยๆ หรูหราบอกได้เลยครับ ดูดีมีสไตล์มากครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถโทรมานะครับ หรือ inbox มาได้นะครับ Specialist Caraudio นะครับ 063-498-6168 นะครับ ร้านตั้งอยู่บนถนนระหว่างรามอินทรา 28 กับ 30 นะครับ ถ้าสนใจทักมาครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่คือจอ Android Pano นะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ ระบบเดิมของโรงงานอยู่ครบนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mercedes benz CLA 250 นะครับนี่ครับนี่คือฟังก์ชันเดิมของโรงงานทั้งหมดเลยครับ iDrive ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคจะเป็น Ram8 ROM256 นะครับ ที่ได้มานะครับนี่ฮะฟังก์ชันโอ้โหแบบนี้สวยๆเลยครับ ไมล์วัดรอบนะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ว่าลูกเล่นมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีบลูทูธนะครับข้อมูลรถนะครับ Navi นะครับ ก็จะมีสายพอร์ต USB นะครับไปสำหรับฟังเพลงนะครับนี่คือแอปพลิเคชันนะครับทั้งหมดเลยนะครับ จะมีGoogle Map นะครับแผนที่นำทางครับ นะครับ แผนที่นำทางและยังไม่พอก็จะมีYouTube นะครับที่ลูกค้าต้องการ นะครับอันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับตัวนี้รองรับซิม 4G นะครับเพราะว่าซิมลูกค้าเนี่ยให้มาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับนี่ครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันมากมายเลยครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถนะครับแบ่งแยกได้2หน้าจอครับ เป็นระบบแบบ split screen ครับเนี่ยแบ่งได้2หน้าจอนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นYouTube นะครับขวามือก็จะเป็น Google Map นะครับสามารถแบ่งได้2หน้าจอนะครับ ตัวนี้รองรับซิม 4G นะฮะลูกค้าเอาซิมมาให้ใส่เรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ AIS Play ก็ทีวีออนไลน์นะครับ เราไม่ต้องใช้กล่องดิจิตอลอีกต่อไปแล้วครับ นะครับ เนี่ย
ที่ดีแต่บางประเทศกลับเสนอเงื่อนไขที่ไม่อาจยอมรับได้
นะครับ นะครับ
ประเทศที่ยังอยู่ในช่วงเจรจาที่เขา
3579อมรินทร์ทีวีครับดูได้หมดเลยครับ
กลายเป็นว่าชื่อคำว่าไลกาเนี่ยมันถูกจดเป็นเครื่องหมายทาง
นะครับแล้วก็ ลูกค้าบอกอยากได้ Netflix เนี่ยครับ Netflix ก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะ sign in ใส่ลงบัญชีเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ โอเคแล้วก็ถ้าโหลดแอปเพิ่มนะครับก็เป็น Google Play Store นะครับ ตัวนี้โอ้โหสเปคแรงครับ Ram8 ROM256 นะครับซึ่งรองรับกล้องจากโรงงานเดิมได้นะครับนี่คือกล้องโรงงานเดิมนะครับ อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนกล้องนะครับใช้กล้องโรงงานเดิมนะครับเนี่ย เส้นก็หักตามวงเลี้ยวเลยนะครับอันนี้ใช้งานได้นะครับ โอเค อันนี้โหลดแอปเพิ่มนะครับเข้ามาที่ Google Play Store นะครับ แค่นั้นเองครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับคันนี้ใส่ลำโพงเป็น ESB Series 4000 นะครับโอเคครับสักครู่เดียวครับ